โอเค สวัสดีครับน้องๆทุกคน วันนี้พี่จะมาสอนสถิติม.ต้นกันเนาะ ซึ่งอันนี้เป็นพื้นฐานของสถิติที่จะมาใช้ในม.ปลายต่อไป โอเค เรามาเริ่มกันที่นิยามกันเลยดีกว่า นิยามเนี่ยมันคือข้อความหรือตัวเลขที่ต้องการสื่อถึงบางสิ่งบางอย่าง เช่นแบบเราจะสื่อถึงชุดข้อมูลนั้นเราจะสื่อยังไง เช่นแบบพี่ต้องการจะบอกว่า ถ้าสมมติพี่ต้องการหาข้อมูลเป็น Data ใหญ่มากเลย ที่มีบอกคะแนนของทุกคนในโลกนี้ พี่จะเอาสถิตินี้มาช่วยหาบอกยังไงดี เช่นแบบพี่จะบอกว่าค่าเฉลี่ยของทั้งโลกเป็นเท่านี้ อาจจะเป็น มีเดียนของทั้งโลกเป็นเท่านี้ เพื่อจะบอกว่าเนี่ยค่าตรงกลางของทั้งโลกเป็นเท่าไหร่ โอเค เรามาเริ่มกันที่อย่างแรกเลยที่เราควรรู้คือข้อมูลหรือ Data เนาะ ข้อมูลหรือ Data เนี่ยคือสิ่งที่ต้องการจะศึกษา เช่นแบบว่าสมมุติพี่ต้องการจะศึกษาจำนวนคะแนนของนักเรียนในโรงเรียนนี้ นักเรียนโรงเรียนหนึ่ง เราจะมีข้อมูลมา คนที่หนึ่งอาจจะได้คะแนนเก็บทั้งหมด 70 คะแนน คนที่2ได้คะแนนเก็บ 60 คะแนน คนที่3ได้คะแนนเก็บ 55 อย่างนี้ พี่จะเก็บข้อมูลนี้เป็น Data ไง เช่น พี่จะเก็บเป็น 55 60 70 นี้ ซึ่งมันจะบอกว่า เนี่ย อันนี้คือข้อมูลคะแนนที่พี่เก็บมาได้ โอเค มันจะสามารถแบ่งกันได้ทั้งหมด2แบบ แบบแรกคือแบ่งตามลักษณะ กับแบบที่2คือแบ่งตามที่มา เรามาดูที่แบ่งตามลักษณะก่อนดีกว่า แบ่งตามลักษณะเนี่ย สามารถแบ่งได้ทางเชิงคุณภาพแล้วก็ปริมาณ คุณภาพกับปริมาณนี้ต่างกันยังไง คุณภาพเรานับไม่ได้ ส่วนปริมาณเรานับได้ คุณภาพเช่นอะไรบ้าง เช่นเพศ เพศชายหญิงนี้นับไม่ได้ อาจจะมี LGBT ซึ่งก็นับไม่ได้เหมือนกัน อาจจะเป็นอาชีพ สมมติพี่เก็บข้อมูลอาชีพมาเนี่ย แต่อาชีพเนี่ยก็นับไม่ได้เหมือนกัน อันนี้คือเขาเรียกข้อมูลเชิงคุณภาพ ส่วนปริมาณเป็นไง ปริมาณก็บอกอยู่ว่ามันนับได้ โอเค เช่นอะไร ส่วนสูง คนหนึ่งจะสูง 185 อีกคนหนึ่งสูง 182 เนี่ย สามารถนับเป็นเลขได้ อะไรอีกดี อาจจะเป็นคะแนน เนี่ย ตามตัวอย่างนั้นก็คะแนนก็สามารถนับได้เช่นกัน โอเค เรามาดูแบบต่อไปดีกว่า มันสามารถแบ่งได้อีกแบบหนึ่งคือตามแหล่งที่มานั่นเอง แหล่งที่มาเนี้ยมันก็ตามชื่อเลย มันจะบอกว่าข้อมูลเนี้ยมาจากไหน ถ้าเป็นปฐมภูมิอ่ะ มันจะเป็นข้อมูลที่เราเก็บมาเอง ส่วนทุติยภูมิเป็นข้อมูลที่มีคนรีเสิร์ชมาก่อนหน้านั้น หรือว่าเป็นงานวิจัยก่อนหน้า เช่น สมมุติเขาบอกว่า คนไทยอ่านหนังสือเกิน 10 หน้าต่อวันอะไรอย่างนี้ อันนี้คือข้อมูลที่เขาให้มา โอเค เรามาดูกันที่ population ก่อนดีกว่า population คือหรือประชากรเนี่ยคือ ข้อมูลทั้งหมดที่เป็นไปได้ เช่นสมมตินะเราพี่ต้องการศึกษาคะแนนของ คะแนน O-NET ของทั้งประเทศ คะแนน O-NET ของทั้งประเทศเนี่ยมันจะต้องคิดทุกคนเลย เช่นคนที่ไม่สอบก็ต้องคิดด้วย คนที่อาจจะป่วยวันนั้นไม่ได้มาสอบก็ต้องคิดด้วย คนที่สอบธรรมดาก็ต้องคิดด้วย แต่ถ้าพี่จะคิดคะแนนแค่ ส่วนใดส่วนหนึ่งจะเป็นอีกแบบหนึ่งที่เรียกว่า sample นั่นเอง sample เนี่ยเราสามารถเลือกบางส่วนมาคิดได้ เช่นสมมติพี่ต้องการจะหา O-NET ของคนในจังหวัดนั้น ประมาณนี้ ซึ่งอย่าเพิ่งสับสนกับเขา population กับ sample นะ population คือทั้งหมด ส่วน sample คือสนใจมาแค่บางส่วน โอเค เรามาดูกันที่ความสัมพันธ์ของสถิติกับการแจกแจงความถี่ดีกว่า การแจกแจงความถี่เนี่ย มันคือการที่เราเอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมาเรียงเป็นตาราง ซึ่งมันสามารถเรียงได้ง่ายขึ้น เช่นแบบว่า สมมุติพี่ต้องการหาคะแนนใน โรงเรียนโรงเรียนหนึ่งที่เป็นคะแนนเก็บของคนที่ผ่านนะ ก็จะมีคะแนนตั้งแต่ 50 จนถึง101คราวนี้พี่รู้แล้วว่า minimum ของคะแนนเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณสัก 51 อย่างเงี้ย พี่ก็ให้ชั้นแรกเป็น 51ถึง60 ชั้นที่ 2 เป็น 61ถึง70 ไปเรื่อยๆจนถึง 91ถึง100 พี่จะได้แบ่งเกรดง่ายๆ ซึ่งมันสามารถแบ่งกันได้ไง สมมุตินะ สมมุติพี่มี Data มา สมมุติพี่บอกว่าทุกคนในโรงเรียนนี้มีคะแนน 51 52ปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บไปเรื่อยๆจนถึงคะแนน 99อย่างเงี้ย พี่สามารถเอาในเนี้ยมาแบ่งแจกแจงความถี่ ให้ไปอยู่ตามช่องของมัน เช่นอย่างเงี้ย พี่ได้ว่าคะแนนตั้งแต่6 51ถึง60เนี่ยมีทั้งหมด 2 คน 61ถึง70 มีทั้งหมด 15 คน 81ถึง90เนี่ยมีทั้งหมด 37 คนอะไรอย่างงี้ไปเรื่อยๆ ซึ่งไอ้จำนวนคนเนี้ยเขาเรียกว่าความถี่ ความถี่กับจำนวนคนเนี่ยจะเท่ากันเลย โอเค คราวนี้เรามาดูที่ขอบบนขอบล่างกันดีกว่า ขอบบนขอบล่างมันจะบอกว่าอะไร มันจะบอกว่าขอบล่างของชุดข้อมูลนั้นนะเป็นเท่าไหร่ เช่นสมมติ พี่แจกแจงความถี่ แจกแจงคะแนนให้เป็น 51ถึง60 อย่างนี้ คราวนี้ขอบบนขอบล่างคืออะไร ขอบล่างคือค่าที่น้อยสุดของค่านี้ เราจะหาได้ไง เราจะหาจาก ข้อมูลก่อนหน้า ซึ่งก่อนหน้านี้อาจจะเป็น 50 ซึ่งค่าเฉลี่ยของมันคือ 50.5 เรามาดูที่ขอบบนดีกว่า ขอบบนเห็นชัดกว่า เช่นข้อมูลชุดนี้คือ 60 อีก ส่วนขอบล่างขอบอีกขอบหนึ่งของ อีกชั้นหนึ่งคือ 61 ดังนั้นค่าเฉลี่ยของมันคือ 60.5 นั่นเอง คราวนี้มันก็แจกแจงความขอบบนขอบล่างไปเรื่อยๆจนสุด ซึ่งจะได้มาตามนี้ ส่วนความถี่สะสมเนี่ยคืออะไร ความถี่สะสมเนี่ยมันก็จะบอกว่าความถี่ของชุดชั้นนั้นรวมกับชั้นก่อนหน้า เช่น สมมติความถี่สะสมของชั้นนี้จะเป็น 2 เนื่องจากมันเป็นข้อมูลชุดแรก โอเค ต่อไปจะเป็น 17 เพราะเป็น2บวก15 นั่นเอง ต่อไปจะเป็น 54 เนื่องจากเอา 17 มาบวก 34 37 จะเป็น 54 ไปเรื่อยๆจนครบ ซึ่งอันสุดท้ายจะบอกถึงจำนวนคนที่เราสนใจทั้งหมดนั่นเอง คราวนี้ไอ้ข้อมูลเนี้ยมันสามารถเปลี่ยนเป็น histogram ได้ด้วยนะ แต่พี่ลองวาด histogram ให้ดู โอเค สเกลจะไม่สวยนะ โอเค แนวนอนเนี่ยจะเป็นคะแนน ส่วนแนวตั้งเนี่ยจะเป็นความถี่ โอเค สมมตินี่คือ 20 คน คราวนี้ histogram เนี่ยจะวาดจากข้อมูลแต่ละช่วง เช่นต่ำกว่า 60 เนี่ยมี 2 คน โอเค ก็วาดเลย 2 คน สูงประมาณนี้ 15 คน แล้วต่อไป 37 3จะสูงหน่อย ประมาณนี้ อันนี้คือ 23 ส่วนนี้ 3 โอเค อันนี้เขาเรียก histogram ซึ่งมันจะบอกข้อมูลทั้งหมดนั่นเอง เช่นอันนี้จะบอกมีทั้งหมด 2 คน 15 37 23 3 ซึ่งเราสามารถเห็นการ curve ของตัวนั่นเอง นี่คือประโยชน์ของการที่เราเอาข้อมูลมาแบ่งเป็นการแจกแจงความถี่แล้วจะได้ histogram ออกมานั่นเอง โอเค เรามาดูต่อไปดีกว่า ค่ากลางของข้อมูล ค่ากลางของข้อมูลเนี่ยมันเป็นค่าที่กำลังจะบอกว่า สมมุติข้อมูลชุด A กับชุด B เนี่ยมันแตกต่างกันอย่างไร เช่นสมมตินะชุด A ชุด A เป็น 1 2 3 ชุด B เป็น 1 2 2 อย่างเงี้ย จริงๆแล้วในตาเราก็เห็นอยู่แล้วว่ามันแตกต่างกัน แต่ว่าถ้าตามสถิติแล้วเนี่ย มันจะบอกว่าแตกต่างกันยังไงได้บ้าง เช่นบอกว่าอันแรกเนี่ยรวมกันเนี่ยได้แค่ 6 อีกอันนึงได้ 5 อย่างเงี้ย เนี่ยมันจะบอกว่ามันแตกต่างกันโดยการที่หาค่าเฉลี่ย โอเค เรามาดูที่ตัวแรกกันเลยดีกว่า เช่นตัวแรกคือค่าเฉลี่ยเลขชนิดหรือ arithmetic mean นั่นเอง ซึ่งค่านี้มันคือการหาจำนวนทั้งหมดหารด้วยผลรวมทั้งหมดหารด้วยจำนวนตัว ซึ่งในชุดนี้ก็จะเป็น เช่นเอามีตัวอย่างให้มา โอเค มีทั้งหมด 10 คน มีคะแนน 2 3 3 3 จนถึง 5 นั่นเอง เราจะหามีนได้ยังไง เราจะหามีนจากการเอา 2 บวกกับ 3 บวกกันทุกตัวเลย แล้วก็หารด้วย 10 นั่นเอง 10 ก็เป็นจำนวนคนทั้งหมดเนาะ ซึ่งเราจะได้ค่าเฉลี่ยออกมา เช่น ข้อนี้ก็จะเป็นทั้งหมด 3.9 นั่นเอง โอเค ค่าเฉลี่ยแต่ละชนิดเนี่ยมันกำลังจะบอกค่ากึ่งกลางที่บอกว่ามันเป็นค่าเฉลี่ยของทั้งข้อมูลนั่นเอง โอเค ต่อไปมัธยฐานหรือ median มันก็จะบอกสิ่งที่อยู่ตรงกลางของข้อมูลชุดนั้น เช่นสมมติเรามีทั้งหมดคี่จำนวนคี่ตัว เราหาสามารถกึ่งกลางได้เลยเนาะ เช่นอย่างนี้ก็คือ 4 ส่วนถ้าสมมติเป็นคู่ตัวเนี่ย มันจะพิเศษหน่อย ตรงที่ว่ามันไม่มีตัวตรงกลาง แต่ว่าถ้าเราต้องการหาตัวกลางจริงๆ ก็เราก็จะหาได้จากการที่เอาข้างๆของมันนะมารวมกันหาร 2 ก็คือค่าเฉลี่ยของทั้ง2ตัวนั่นเอง โอเค เราดูตัวอย่างดีกว่า สมมติมีนักเรียนทั้งหมด 10 คน ได้คะแนน 2 3 6 7 8 9 11 12 17 18 เวลาหามีเดียนเนี่ย เราจะต้องเอาข้อมูลทั้งหมดเนี้ยมาเรียงจากน้อยไปมากก่อน สมมตินะ พี่มีข้อมูลมาว่าเป็น 1 3 5 3 อย่างเงี้ย พี่ต้องเอาข้อมูลเนี้ยมาเรียงให้เป็นจากน้อยไปมากก่อน คือ 1 3 3 5 อย่างนี้ ซึ่งคราวเนี้ย ถ้าตามตัวอย่างเนี้ย จากเคสนี้เป็นเลขคู่ ดังนั้นกึ่งกลางของมันก็จะเป็นระหว่าง 5 กับ 6 ซึ่งตัวที่5มันเป็นคือ 8 ส่วนตัวที่ 6 คือ 9 ดังนั้นค่าเฉลี่ยของมันคือ 8.5 นั่นเอง โอเค เรามาดูค่ากลางตัวต่อไปกันเลยดีกว่า ค่ากลางต่อไปคือฐานนิยมหรือโหมด ฐานนิยมหรือโหมดเนี่ยมันคือการบอกการซ้ำของข้อมูล ซึ่งจะมีไม่ค่าไม่เกิน จะมีไม่เกิน 2 ค่าพร้อมกัน เช่นแบบว่า ถ้าสมมติเรามีค่าที่ซ้ำกันมากสุดอยู่ 1 ค่าอย่างเงี้ยใช้ได้ 2 ค่าอย่างเงี้ยใช้ได้ แต่ว่า 3 เมื่อไหร่ใช้ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันดีกว่า เช่นอย่างเงี้ย สมมุติมีข้อมูลทั้งหมด 10 ตัว มีตั้งแต่ 1 1 2 2 3 ตัว 3 2 ตัว 4 5 6 อย่างเงี้ย โหมดของค่านี้เป็นอะไร เช่นอย่างเงี้ย เป็น 2 เนื่องจาก 2 เนี่ยมี 3 ตัวพร้อมกัน ดังนั้นโหมดของมันคือ 2 ส่วนชุดต่อไปเนี่ย เราจะเห็นได้เลยว่ามี 3 พร้อมกัน 3 ตัว มี 4 พร้อมกัน 4 3 ตัวอย่างเงี้ย มันเท่ากัน ดังนั้นโหมดมันก็คือ 3 แล้วก็ 4 แต่ชุดสุดท้ายเนี่ย มันบอกว่ามี 1 พร้อมกัน 2 ตัว 2 พร้อมกัน 2 ตัว 3 พร้อมกัน 2 ตัวอย่างเงี้ย จากที่บอกว่ามันไม่เกิน 2 ค่าเนาะ ดังนั้นโหมดจึงไม่มีเลย ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือพื้นฐานของสถิติที่น้องๆควรจะรู้ แล้วก็หวังว่าที่พี่บอกมาทั้งหมดเนี่ยจะมีประโยชน์ต่อน้องในอนาคต ดังนั้นก็แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ